ดาว
โอ้ยยุ่งอะไรเนี่ยเราไม่ได้สนิทกันซะหน่อย โอ๊ยโอ๊ย
แต่พี่อยากสนิทกับเราไง
ไม้ตามึงอ่ะกินเลยหมดแก้ว
แก้วหมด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 
นี่อยู่วะ
ขอแจมด้วยคนนะครับ
เฮ้ยพี่คี มาเลยพี่เชิญเลย
เฮ้ย
มาเลยพี่
ไม่เป็นไร พี่มีเกมมาให้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่ เอ้าพี่คี
ไป
ไม่เอาไม่กลับจะอยู่ต่อไม่
ดาว
โอ๊ย
ดาว เมาขนาดนี้จะอยู่ต่อยังไงพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มา
มาก็ไม่เห็นมีเรื่องเลยพี่ดูไม่แม่นเองนี่
ดาวกลับบ้านเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่กลับ
ดาว
โอ๊ยไม่
ดาว
โอ๊ยยุ่งอะไรเนี่ยเราไม่ได้สนิทกันซะหน่อย โอ๊ยโอ๊ย
แต่พี่อยากสนิทกับเราไง
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.